บันทึกไทยเบฟหน้านี้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
ขอขอบใจนะที่จะมาช่วยฉันทำงาน แต่ฉันขอบอกซะก่อนนะว่าฉันไม่มีอะไรจะให้นอกจากความสุขที่จะมีร่วมกันในการทำประโยชน์ให้กับผู้อื่น
ดร.สุเมธ ตันติเวชกุล เลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา ในฐานะข้าราชบริพารที่รับใช้ถวายงานอย่างใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาทมาเป็นเวลา 35 ปี ตลอดระยะเวลาที่ทำงานจึงได้มีโอกาสตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชไปทั่วทุกภูมิภาค ที่ทรงไปปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อพัฒนาผืนแผ่นดินประเทศไทย
พระองค์ท่านก็ใช้เวลา 70 ปีนี้สอน ทุกอย่างเลยนะครับ ให้ความรู้ด้วย หากได้ว่าทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อประเทศของพระองค์นั้นได้เกิดความสมบูรณ์ขึ้น หลังจากนั้นก็ทรงทำงานเพื่อแผ่นดินมาโดยตลอดเลย นอกจากช่วยเหลือโดยตรงที่เราเรียกว่าโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริเนี่ย 3,000 4,000 โครงการแล้ว เราก็ควรจะเดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงปฏิบัติพระองค์เป็นแบบอย่างของผู้ที่มุ่งมั่นทำงานเพื่อประโยชน์ส่วนรวมตลอดมา ทรงสร้างแบบอย่างของการให้มาตลอดพระชนชีพ เพียงเพื่อที่จะได้เห็นประชาชนของพระองค์พ้นจากความทุกข์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า กลุ่มบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน